ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ว่าสิไป พุ่นละทางจังหวัดสระแก้วแล้วเนาะจ้ะ มาผ่านมานี่ เดี๋ยวนี้อยู่ยโสอยู่เนาะ อยู่ยโสอยู่
ท่านเขาน้ำมูลน้ำซี่
กำลังก่อสร้างเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ล่ะจ้ะ เอ้ยจราจรบ่ ปานใดว่ารถก็หลายหลาย
เขาปล่อยรถทางเดียวก่อน
อืม ถ้าน้ำมันหลายอยู่เขาปล่อยเป็นแต่ละทางแต่ละทางน่ะ ทางนั้นก็สิทางนี้ก็สิเบิ่งสัญญาณกันอ่าบอกกันแล้วกัน
นะบาดก็หยุดทั้งพุ่นแล้วบัด อ่าเขาหยุดแล้ว
อืมเขา
มันติดตรงรถแมคโครเนี่ย รถแล่นสวนกันบ่
ขอบคุณครับ แน่นอน
แม่น้ำมูล มูลซี่เลยละ
เอาเดี๋ยวบ่เห็น อืม ทางเบี่ยงซ้าย ทางสะดวกแล้ว ต่อไปเลย เอ้าเขาเขาเจ้าทางนี้ทันได้เกี่ยวอยู่
หน้าปัง
แม่น
คือหน้าปังเอาเฮ็ดหน้าปีต่อ
อืม อ่ะกันนะ บาย เดินทางต่อไปนะคะ เดินทางต่อไปจ้ะ เดินทางมาเรื่อยๆอยู่นะคะ ก็เริ่มหลายแล้วล่ะ โอ้ จะนอนแล้วล่ะ
หน้าสี
อืมเดินทางต่อ
สุรินทร์ตรงไป
ยังไงนี่ต้นยังไงนี่ คืออะไรแก
มันย่างทั้งนั้นล่ะ
ต้นย่างตินี่
เออ
เอาคือต้นพ่อๆกันบ่เป็นพันๆต้นติในนี่
โอ้ย หลายก็พันแล้วเนาะ
แต่จังว่า ต้นซ้ำๆกันพอดี ผู้ใดหอบ อ่าหมากย่างมาวางไว้แถวนี้เอ้า
เป็นตอน
ลิงก็มี โอ้ปลาย่างปลานี่สงสัย ลิงหลายเนาะ ลิงพากันนั่งกินกล้วย อยู่หน้าประตูโค้ง วัดโกพระโกนา อ่านถึงบ่นี่โกนาบ่ เขียวแล้ว ลาวก็สิโดนเติบพุ่นน่ะได้ก็ฮอดก็สิบเอ็ดโมง จอดแวะหน้าแวะหลัง จอดแวะเข้าห้องน้ำ อ้าวอยู่ข้าทางนี่ก็หลายอยู่ตอน ต้นใหญ่เอาเพชรหนทางอีกแล้ว
เนาะไปไปก่อน
เข้าถนน เขาเว้าใน TikTok มาล่ะซ่อมซะแม่ใหญ่กูเป็นสาวส่ำน้อยว่าซั่น ก็ซ่อมหม้องนี้ดีหม้องหั้นก็ร้างมันก็ต้องกลับไปกลับมาอยู่พอปานนั้นล่ะเนาะ รถก็แล่นอยู่ซุมื้อเนาะ รถก็แล่นทุกมื้อบ่ใช่ว่าแล่นคันหนึ่งคันเดียวหลายคันซะเหลือเกิน ครึ้มแล้วบัดทีนี้ ครึ้มบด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 ครึ้มครึ้ม สู่จังหวัดสุรินทร์แล้วแม่นบ่
เข้าเขตสุรินทร์แล้ว
เออ
ท่าตูม
ทุ่งนาเขาเจ้ากว้างขวางนะคะ ด้านข้างกว้างขวาง ต้นไม้เขาเจ้าบ่ค่อยหลายคือทางเรานำทุ่งไร่ทุ่งนา เฮ็ดหนทางคือเก่าล่ะจ้า ทำเหมือนเดิม
เขตทางหลวง เขาเจ้าเฮ็ดไว้ ขยายไปเท่าใดก็ได้กลางละสี่เลนห้าเลนก็ได้ กว้างกว่าเมืองกรุงเทพ
ไปเรื่อยๆ
แหมรถปิกอัพตัว
เตะเอาไปอับแจกเขาเขาอยู่ในรถ เอาไปสีขายบ่
เอาไว้สอบปุ๋ยเลย
เขาอยู่ในนั้น
เอาในสอบ
เออเราจะไปขายใส่บุญบั้งไฟข้างนี่ ซื้อเราใส่บุญบั้งไฟข้าง
เจ็ดแนวถึงแบบ
อ่ะ ตรงหน้าก็จะ ก็แห้งนะช่วงนี้แล้งแล้ง ช่วงนี้มานี่แล้งเอามันว่าแล้งน้ำอีหยังไรอยู่นำมัน
แล้ว แล้วสุรินทร์
เออแล้ง คิดยังไงห้อมๆอยู่ พูดน่ะ เจ้าใจน่าคิดยังไงห้อมๆอยู่ มองไปซ้ำ สุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิสุวรรณภูมิวุฒิชิป ตัวนี้ ลายตัวนั้น ฝ่าโลก ที่ฝ่างามเลยล่ะ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ เนี่ยมันก็ แกว่งมือไปแกว่งมือมาอยู่เนี่ย โคหลายตัวเลยนะ แมคโครหลายตัวสองไอ้อันนี้บ่แม่นจ้อยว่าแมคโครบ่แม่น ตัวเดียวนั่นแหละ ลดความเร็ว
ไม่ใช่แซ่แล้วหั่น
ถ้าตุมตรงไป
ยังก็
ถ้าตุมตรงไป
ท่าตูม สุรินทร์เนี่ย
ไม่ได้เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งไปทหาร ไม่ไปทหารยัง โอ้
สุรินทร์ก็ตรงไป
อีแก้ก็ตรงไป
ชุมพลบุรี
ไม่ใช่แล้ว ท่านบ่เนี่ย
ท่าน
อ้าวท่านบ่ท่านบ่ท่านบ่ท่าน ท่านบ่ ท่านจนได้ล่ะ ไปเรื่อยเรื่อย